เออ
ตาเบ้าหน้าพนมเปญไอ้ควาย
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเพื่อนผมเลยตายครับ เอ้าคุณยิงผมทำไมอ่ะเอ้า คิดว่าเท่เหรอมีปืนเหรอฮะ
เออเออ
มึงคิดว่าเท่เหรอมึงเล่นโปรฮะ
ใครใครใครโปรครับใครโปรผมไม่ได้โปรนะ
ไอ้ขยะเนี่ยไอ้ขยะเนี่ย
เท่มากเหรอ
ไอ้โทษโทษตำรวจตำรวจโทษโทษโทษ
คุณตำรวจครับดูดิครับผมไม่ได้โปรนะครับขอยิงผมทำไมอ่ะ
ผมผมก็ไม่ค่อยอยากฟ้อง
คุณคุณตำรวจครับผมเป็นผมเป็นนายกนะครับทำงี้ไม่ได้นะครับ อะไรอ่ะ
เอ้ยตำรวจ
มึงเป็นโจ๊กเกอร์เหรอมันไม่เกรงใจ กูเป็นนายกมันไม่เกรงใจมันเอาปืนยิงกู
บ้าบออะไรเราไม่ใช่
โอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณหมอคนสวยครับขอบคุณมากครับ
เออชุบเขาเลยชุบเขาเลยเฮ้ยเล่นดีๆดิไอ้นนท์ไอ้เวนมึงเล่นดี
เอาเฮ้ยกูเล่นดีๆเอา
มึงเล่นดีๆมึงเล่นดีๆกูตบให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับพี่ครับครับพี่ตีครับเจงครับ โหพี่แม่งของแท้
เออแค่นั้นน่ะมึงเล่นดี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน
เล่นดี
เนี่ย
ผมอยากอยู่
พี่พี่พี่ตีครับ
นนนนนนนไปกับกูมา
พี่พี่พี่ตีครับมันมัน snipe ผมว่าสองตัวนี้ครับ
ย้ายเซิร์ฟไหมย้ายเซิร์ฟ
ไอ้สองตัวนี้มัน snipe stream ผมครับ
ผมผมผมไม่ชอบขี้หน้าคนนู้นนะที่เขาไป
ผมผมไม่ชอบขี้หน้าไอ้แว่นนะครับ
คือผมผมไม่ได้โปรนะครับ
ไอ้แว่นผมแดง
ผมนะผมเล่นดี
ผมผมอยาก
ตำรวจจับมันสองตัวเนี้ยเสื้อน้ำเงินจับเลย
เอ้ยตำรวจอย่า
เอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอำนาจกูเป็นไงล่ะ
ผมไปแล้ว
ไป
เจออำนาจเจออำนาจบิ๊กตู่เป็นไงเออไม่ใช่บิ๊กตู่
จะให้รถขับ
ชื่อตู้ตู้อำนาจของตู้
วันนี้ผมเป็นคนดีแล้วครับ คุณตำรวจครับ
ไม่ฟังครับ
ปล่อยผม
พี่เราจะเปิดรถแห่พี่จะเปิดรถแห่ผม
อะไรนะ
ไม่จะเปิดรถแห่
เฮ้ยกูสั่งจับแล้วกูสั่งจับไอ้ไอ้ไอ้สไลด์ละ ใครเปิดวะ
คุณตำรวจครับ
เฮ้ย
อย่าอย่าอย่าครับอย่าครับ
พี่เราไปเถอะพี่พี่เราไปเถอะ
รอ
ไอ้น้องลงรถดิพี่ยืมรถหน่อยเนาะ
น้องก็มา
ไอ้น้องลงดิน้อง
เอ้ยไม่ผมจะเดี๋ยวผมขับไปส่งพี่ชายเดี๋ยวผมขับไปส่งครับ
เอาผมผมอยากขับกันสองคนครับ
ชีวิตจริงมึงมีป่ะกูถามจริง
อุ้มอุ้มลิ้นนั่งตักกันได้ครับนั่งตักกันได้ครับโอ้ยเหยียดเหยียดทำไมครับเหยียดทำไมครับผมไม่ชอบเลยว่ะ
ชีวิตจริงมึงมีป่ะมึงสะทุนมามึงมีป่ะ
โอ้โห
ชีวิตจริงมึงมีไหมลัมโบอ่ะอาสามห้ามึงมีป่ะถามมึงหน่อยมึงมีป่ะ
โอ้โห
ปล่อยกูด้วยเถอะไอ้ตำรวจ
โอ้โหบอล
คนดี
มึงบอกมึงบอกไปดิอุ้ยโอ้โห มึงมึงบอกไปมีแต่เรือดำน้ำอะครับโทษที
อย่าเล่นโปได้ไหมเนี่ย
จะเข้ามาเตือนว่าไอ้สองคนเนี้ย
มีแต่เรือดำน้ำโทษที ไปมึงก็ไปนู่นเลยไปเควส
ดูดิดูดิดูดิมัน
รถโคตรแรงเลย
ไม่ไหวตำรวจปล่อยผมหน่อยตำรวจผมอยากเปิด
เอามึงหายไปไหนอ่ะโยนแล้วโดนแบนอ่ะ
กูวิ่งหนีอยู่
โอ้โหวิ่งไปไหน
ไงเนี่ยเพื่อน
เอ้าเอายิงผมทำไมเนี่ยเอ้า เอาผมทำอะไรผิดเอาคุณตำรวจโอ้ยสะทุนอีกแยะ ใช้แต่กำลังอ่ะแล้วประเทศจะเดินหน้าต่อยังไงครับ
เลยเนี่ย
ขอรถแห่นะครับขอรถแห่นะ
รถแห่รถแห่ใช่ได้ได้ได้
ได้
บทสวดก็มา
ผมกลับใจแล้วครับผมกลับใจแล้วครับ
สวัสดีครับคุณ
พี่ครับผมกลับใจแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขอเพลงแบบจีบสาวโรแมนติกโรแมนติกหน่อย เอาต่อยต่อยแฟนกูทำไมเอา
ประยุทธ์
เฮ้ยมึง
เฮ้ย
ก็เปิดแล้ววะ
พี่พี่บอกแฟนพี่จะไปเอาผมเนี่ยพี่
กูไม่เกี่ยวกูแอดมินดิแอดมินแอดมิน เอ๊ะโอ้ กูตายอีกแล้วกูไม่กูไม่เล่นแล้วถึงผมจะไม่มีลำโบแต่ผมก็มีเรือดำน้ำและเฮลิคอปเตอร์นะครับคือหรือคุณจะเอารถถังอะผมก็มีคุณจะเอาอะไรอะ
มีกลม
ชุบชุบหน่อยครับแอดมินครับมึงไปบอกแอดมินชุบให้กูดี
แอดมินครับช่วยเพื่อนหน่อยครับพี่ผมทำเป็นหนึ่งการ
กูไม่ได้กูไม่ได้ทำอะไรเลย
ชุบเลยค่ะ
เฮ้ยกูเล่นอยู่เนี่ยพี่
ทำไมยิงมั่วจังเลยคุณหมอ เอาเฮ้ยใครเปิดประตู โอ้โห โอ้โห ปวด เฮ้ยมึงปิดดี กูกลัวผีเอามึงปิดดีเอ้ยเอา โอ้ย
ปิดด้วยนะคะ
คนดูกดหัวใจให้หน่อยครับแม่เลย
ขอสาบแช่งไอ้ผีเข้าฝันมึงเลยคืนนี้ฮะ เอาบอลมึงไม่ตายมึงมึงเป็นก๊อตเหรอ
เออ
เฮ้ยมันต่อยกูแล้วไอ้ชนชั้นต่ำมาต่อยกูแล้วเอาดิ
กูจัดการเองกูจัดการเอง
บอลจะต่อยหมอนะบอลจะต่อยหมอหมอมีพระคุณกับเราหมอมีพระคุณกับเรา
หมอหุ่นจะไปแล้วหมอ
อะไรพี่กูไอ้สัตว์ฮะ
เออไปมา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 
พี่เราไปนะพี่เราไปเยี่ยมคนอื่นไปไปไป
โอ้ยพอแล้วกูพอแล้วเกลียดเยอะแล้ว
พี่เรายังไม่ทำอะไรเลยอะเรามาเราก็โดนตำรวจเล่นเลยอะ
เฮ้ยทำไมแอดมินไม่แบนหมอกูงงว่ะเพราะนี้มึงโปนะ
มันรักของเขามีใจให้ผม
โอ้มึงขโมยรถหมอเนี่ยนะจังเลย
พี่ผมมีฟังก์ชันใหม่พี่
อ่าอ่าอ่า
เมื่อกี้หมอหมอเมื่อกี้หมอว่าไงนะหมอ
ฮะอ๋อว้าบเหรอ
เออเออพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
อันนี้เป็นแอดมินเหรอ
ฟังนะฟังนะสามสองหนึ่ง
อะไรอ่ะ นี่ทำไมดำดินอ่ะเฮ้ยทำไมแผนที่มันใหญ่อ่ะ
เฮ้ยเราเราอยู่ไหนวะพี่
ไม่รู้ใต้ดิน
ลงรถเลยลงรถเลยพี่ลงรถเลย เฮ้ยผมหนีมาได้แล้วพี่เราเรารอดแล้วพี่พี่ชายเรารอดแล้ว
สวย
พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
มาละเราว่าพอละภารกิจวันนี้เราว่าสำเร็จละ
เอาพี่แค่นี้เหรอ
เออเขาสวยรู้เรามีอำนาจต่อประเทศนี้แค่ไหน
โหอะไรวะ
เหมาะสมแล้วที่เราอยู่เคียงมาเคียงไหลกันมานะบริการส่วนตัวชื่ออะไรนะป้อม
ชื่อป้อมครับ
ขอบคุณมากเลยป้อม
เลยอ่ะโอ้ป้อมยังไม่หนำใจพี่ดูนี่นะพี่หลบไป
โอ้โอเคโอเคป้อมป้อมป้อมจะโชว์อะไรป้อมโชว์เลยป้อม
พี่ดูนี่พี่ดูนี่
โอเคโอเค เอออันนี้อันนี้กูเห็นไปแล้วที่มึงถีบแลมโบ กูกูฮะโดนแล้วเหรอ
โดนแบนแล้วพี่
อะไรกูจะโดนไหมเนี่ย
มันมีคนมันมีคนมา
อันนี้ก็คือบทเรียนนะครับสำหรับใครที่เล่นสโปนครับก็จะโดนแบนแบบนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะ จี ที เอ นะอันนี้ จี ที เอ ก็คือเอาอ้าวอ้าว
มึงจำไว้นนท์เพื่อนมึงอ่ะ
มีคนมันมันบอกว่า
มันมันโปรเหรอครับผมผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
มันบอกว่าเล่นไอ้สองตัวเนี้ยพี่นนท์มันด่าเราอ่ะ
จะจะจะเอาเอาสักยกไหมล่ะครับห้าวจังเลยแอดมินนะกูไม่ไหวละ
กูปะล่ะ
เอามาสิมาสิมาสิ
มามึงแพ้มึงโดนแบนนะ
โอ้เกี่ยวอะไรอ่ะเกินไปเปล่า
เออรอเล่นมา
เอามามามาเอ้ยกูต่อยแอดมินว่ะไอ้บอส
พี่จะไปต่อยมันทำไมพี่
เฮ้ยมันคือศักดิ์ศรีเว้ยมันคือศักดิ์ศรีเว้ยกูว้าวกูว้าว
ทุกคนก็เรา เป็นแล้วทุกคน
ต่อยชิด
อ่าตั้งแต่วันนี้ผมก็จะกลับใจแล้วครับผมจะไม่อ่าเข้าทางสายดำอีกนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น
เฮ้ยมันหุบปากนี่กูกูกูก็สู้คนมันอยู่
มันถือว่าเป็นการสอนใจคนดูใช่ไหมพี่นนท์ที่เราทำลงไปอะ ทำเพื่อมาบอกคนดูว่าเล่นโปรไม่ดีนะทุกคน
โอ้แม่ทำไมกูเซบ่อยจังวะ ต่อยโคตรเอ๋อเลยแม่ง
สวัสดีพ่อมาเพื่อนเลิฟแม่มึงอะ ใครอยากให้ผมอ่านเมนก็กดติดตามผมนะครับ
แล้วกูต่อยเบาจังวะ
วันหลังบอกว่าเราจะไปหาเซิร์ฟดีๆเล่นนะวันนี้ก็ไม่มีเชี่ยอะไรเลยนะครับตายโดนโดนใครที่ไหนก็ไม่รู้เข้าไปตามเนี่ยคน
มึงหมัดเดียวไอ้นนท์หมัดเดียว
โอ้ยกูแพ้แล้วมึงก็พูดมากจังวะเอา
จำไว้
อะไรพี่นนท์
งี้เอางี้ขออีกรอบถ้าถ้าผมชนะคุณปลดปลดแบนเพิ่มผมไหม
เออได้ไม่
เอาจริงนะเราเอาจริงนะ
เอาเล่นดีๆนนท์เล่นดี
อะไรดีโอเคกับว่าวะ
เขาเปิดก๊อตพี่เขาเปิดก๊อต
ใช่เหรอเปิดก๊อตเหรอวะ
เออมันเปิดก๊อตอีดอกนะผมต่อยหมัดเดียวไม่ตาย
โอ้ต่อยเก่งอยู่นี่แอดมินเนี่ย โหตึงจัดเอ้ยตึงจัดโอ้ตึงเกิน
โอ้ดูดิมันมีคนบอกว่าเร็วเร็วชั่วสองตัวนี้พี่นนท์มันมันด่าสองตัวเลยอะ
กูไม่ได้เปิดก๊อต กูฟังพวกมึงพูดกันอยู่
มันมันบอกมันไม่ได้เปิดก๊อตอุ้ยกูจะตาย อุ้ยมันตึงเกิน โอ้ตายคู่
อะไรวะนั่นล่ะ
แลกหมัดตายคู่ไอ้อันนี้ปลดปลดแบนให้เพื่อนผมได้ไหมครับตายคู่ก็เท่ากับผมชนะได้ไหมอะ
ตลก <laughs>
ทุเรศที่สุดเลยอ่ะ
เฮ้ย ยังไงเนี่ย
โอ้วันหลังเราน่าจะได้คอนเทนต์ดีกว่านี้วันนี้ก็
อะไรไปแล้วไอ้แก่อย่าแอคเราไม่ชอบเลย
<laughs> เออเรื่องของมึง
เอาใหม่ปะล่ะ
เซิร์ฟมาพี่
มันจะไม่รู้ผลเลย
ไม่เอา
พอแล้วพอแล้ว
เอามาดิ
กลัวเหรอกลัวเหรอเอา
พี่นนท์
ก็
มามามา
พี่นนท์มาตีมได้
มา
มามา
นะพี่
เริ่ม
มา
โอ้เซเซดูก็ช่วยเลย ไม่ไหวแล้วแม่ง